สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายboopayaมันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือนกรกฎาคม สองพันหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่พื้นรวมกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของคุณเองได้เป็นไพ่แปดดาบ ราชินีถือเหรียญ คิงถือไม้ ราชินีถือไม้ แล้วก็เป็นไพ่วงล้อแห่งโชคลาภ สิบเหรียญ เป็นไพ่ Queen of Cup เด็กถือเหรียญ หนึ่งไม้ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ Seven of Swords อิทธิพลใต้สำรับ Eight of Cup ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเท่าที่ดูโดยภาพรวมนะครับไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองนะครับอาจจะดูมีความรู้สึกแบบมืดแปดด้านกับในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะต้องแบบรับมือกับความรู้สึกที่อาจจะดูยังไม่สามารถที่จะ move on ได้ในบางครั้งแต่ในที่สุดคุณจะสามารถ move on ได้กับในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งต่างๆรอบตัวคุณเองการงานถือว่ามีโอกาสเติบโตพัฒนาต่อยอดในทิศทางที่ดีแน่นอนนะครับพัฒนาไปในทิศทางที่คุณแบบ อยากจะให้มันเป็นเลยแหละนะอยากจะได้รับการเติบโตการพัฒนาไปได้ในทิศทางที่ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของการที่อาจจะต้องมีปัญหากับบุคคลอื่นบ้างมีในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนคนอื่นทำอะไรที่แบบไม่โอเคกับเราบ้างนะครับให้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันแบบประคองในเรื่องของความรู้สึกนะครับที่เราอาจจะดูแบบเนกาทีฟในเรื่องของสิ่งต่างๆแต่เราจะสามารถ move on ได้ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะครับเราจะสามารถออกจาก comfort zone กับความรู้สึกกับสิ่งที่เราแบบไม่โอเคนะครับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นส่วนการเงินก็เหมือนกันใครที่กำลังมีความรู้สึกว่าการเงินอาจจะดูค่อนข้างกระท่อนกระแท่นนะนะครับอาจจะยังดูไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่มันจะค่อยๆเติบโตและพัฒนาแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยและก็สามารถที่จะมีโอกาสดีๆนะครับในเรื่องการเงินขึ้นมาแบบเฟื่องฟูมีโอกาสมีโชคมีลาภที่ดีด้วยนะครับถ้าเรารู้จักเก็บเงินรู้จักออมเงินรู้จักที่จะบริหารจัดการเรื่องการเงินรับรองว่าปังมากสำหรับการเงินนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยภาพรวมของชาว กรกฎลัคนากรกฎไพ่ใบแรกของคุณได้เป็นไพ่ ควีนถือ เหรียญ ควีนถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่แบบถือว่าดีมากๆเลยในเรื่องของความรู้สึกความหนักแน่นความมั่นคงการบริหารการจัดการค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะครับ ก็ถือว่าการคิดการตัดสินใจอะไรมักจะมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จ และก็มีความอดทนความมุมานะนะครับ กับในเรื่องของการสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ความอดทน ทุกอย่างถือว่ามาเต็มเลยนะครับนะถือว่าค่อนข้างดีเลย แต่มีข้อเสียอยู่เล็กๆ คืออาจจะแบบค่อนข้างแบบเปลี่ยนแปลงได้ยากหน่อยนะครับ ยึดติดอะไรเก่าๆเดิมๆเล็กน้อย แต่ถ้ามีราชินีถือไม้มาด้วย แปลว่าการที่เราเนี่ยนะครับมีโอกาสในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจอะไร มีแนวความคิดในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการทำงานการพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่เติบโตและพัฒนาดีขึ้นนะครับ เพราะว่าราชินีถือไม้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็สามารถควบคุมในเรื่องของสถานการณ์เป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น มาพร้อมกับคิงถือไม้ แปลว่าการงานของคุณโดดเด่นค่อนข้างสูงมากเลย ถ้าคุณเองนะครับอยู่ในตำแหน่งที่น้อยก็จะเลื่อนตำแหน่งไปที่สูงขึ้นนะครับ ส่วนใครที่อยู่สูงอยู่แล้วก็จะเลื่อนขึ้นเป็นหัวหน้าได้เลยนะ แล้วก็พัฒนาเติบโตเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น หรือใครนะครับที่อยากจะทำงานใหม่อยากหาความรู้เพิ่มเติมอยากสร้างผลงานใหม่ๆนะครับ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นหนึ่งไม้แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะไปในทิศทางที่ดีมากๆเลย ขอให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับ อดทนตั้งใจก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคไปให้ได้ แล้วคุณจะหาทางออกในทิศทางที่ดีขึ้น อะไรที่ยังมีความรู้สึกที่ยังไม่ชัดเจน อะไรที่มีความรู้สึกที่เรายังมืดแปดด้านนะครับ ให้เราพยายามอดทนนะ ความอดทนของคุณน่ะมันต้องมีขีดจำกัด ไม่ใช่ว่าอดทนไปแบบไม่รู้ทิศรู้ทางนะ เราต้องรู้จักด้วยนะครับว่า limit ของเรา limit ของเราอยู่ตรงไหนนะครับ อะไรแบบนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าเรา move on ได้ทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับ จาก Eight of Cup เนาะ เป็นการ transformation ในทิศทางที่โอเคขึ้น ดีขึ้น หรือบางคนอาจจะอยากออกจากงานก็ได้ เพื่ออยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพราะรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ หรือมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเรามืดแปดด้านกับงานที่เราทำอยู่ หรือเราอาจจะมีความรู้สึกที่รู้สึกว่าเหมือน เพื่อนหรือคนในองค์กรบางคนอาจจะดูไม่โอเคกับเรานะครับ เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ไว้ใจหรือไม่รู้สึกว่าเราไม่อยากจะทำงานตรงนี้แล้วแหละ รู้สึกว่ามันมันอาจจะดูแย่นะครับ ในสายตาของเราแล้วแหละ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนงาน โอเค หนึ่งไม้มา คุณสามารถที่จะเปลี่ยนงานได้นะครับ สามารถที่จะ move on กับงานเก่าเพื่อจะได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือสิ่งใหม่ๆที่เริ่มต้นในทิศทางที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อ อิทธิพลของไพ่นะครับยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าถ้าคุณกำลังมีอารมณ์ความรู้สึกที่เหนื่อยล้ากับการทำงานเหนื่อยล้ากับ การที่ต่อสู้ดิ้นรนกับคนในองค์กรหรือคนส่วนมากนะครับมันก็มีคนทั้งแบบดีกับเราบ้างไม่ดีกับเราบ้างอ่ะเป็นเรื่องปกติแต่ใครที่ไม่ดีกับเรานะครับเราอาจจะมองไม่เห็นหรอกเพราะเขาอาจจะเป็นศัตรูนะครับหรือเป็นคู่แข่งกับคุณเนาะอาจจะทำให้ตัวเราค่อนข้างดูหวั่นไหวกับในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็รู้สึกว่าเราจะแบบเอาชนะปัญหาและอุปสรรคตรงนั้นได้ไหมหรือเราสามารถผ่านไปได้หรือเปล่าหรือเขาจะแพ้ภัยตัวเองไหมอะไรแบบนี้หลายคนอาจจะมีความรู้สึกประมาณนี้ถูกไหมครับอยากจะบอกว่าถ้าเราออกจากงานนะครับเราก็แปลว่าเราเปลี่ยนสถานะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็โอเคขึ้นแต่ถ้าเรายังอยู่ล่ะเราจะโอเคไหมเท่าที่ดูโอเคนะครับไปได้เพราะมีราชินีถือไม้แล้วก็ราชาถือไม้ก็โอเคนะถือว่ายังมีทิศทางไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรที่มันดูแบบติดติดขัดขัดดูเหมือนมองไม่เห็นหนทางดูเหมือนมันดูยากลำบากกับในเรื่องของสถานะที่เราจะผ่านมันไปได้โอเคคุณมีโอกาสที่จะผ่านมันไปได้แล้วแหละเพื่อที่จะไปในทิศทางที่ดีกว่าก็โอเคนะครับเรา move on ไปเลยนะมันก็อาจจะพอไปได้อยู่พอสมควรแต่ก็อยากจะบอกว่า ถ้าเราคิดดีแล้วนะ แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่ามันอึดอัดไงมันไปไม่ได้หรอกมันอึดอัดนะครับหรือรู้สึกว่าแบบมันมืดแปดด้านอะนะมืดแปดด้านแปดดาบเรารู้สึกว่าเราก็ไม่กล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซนอะในสำหรับบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าอืมเราจะอยู่ต่อมันยังจะพอคลี่คลายสถานการณ์หรือมันยังจะแบบเปลี่ยนแปลงได้ไหมโอเคไหมอะไรแบบเนี้ยก็โอเคส่วนใครที่อยู่ก็โอเคขึ้นนะครับมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ปัญหาก็อาจจะยังมีบ้างเข้ามาบ้างแต่มันก็จะลดน้อยลงไปแต่คนที่ เอ่อเปลี่ยนงานอันนี้อาจจะแบบเห็นมากกว่าว่าโอเคมันมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นแน่นอนเพราะเราไม่ต้องรับมือกับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆอีกแล้วมันเปลี่ยนแปลงสถานการณ์แล้วแต่ไม่ได้ว่าการเปลี่ยนแปลงแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นหมดนะครับเพราะในดวงชะตามันอาจจะยังร้ายอยู่นะแต่เราอาจจะยังมองไม่เห็นก็ได้อันนี้มันก็ยังเป็นภัยที่เราต้องระมัดระวังตัวอยู่นะครับถ้าเราทำพฤติกรรมเดิมๆบางทีเราก็อาจจะแบบอยู่กับคนอื่นยากเหมือนกันนะในสำหรับบางครั้งอันนี้เราก็ต้องพยายามลองปรับพฤติกรรมกับในเรื่องของการทำงานหรือพฤติกรรมในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารกับบุคคลอื่นอาจจะทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากขึ้นราชินีถือเหรียญแล้วก็สิบเหรียญมาเลยนะเป็นอะไรที่แบบ สุดๆและ advance มากๆเลยนะครับมีการเติบโตการพัฒนาการต่อยอดในเรื่องของการเงินการบริหารการจัดการทุกอย่างมาเต็มเลยนะประสบความสำเร็จถึงสิบเหรียญเลยทีเดียวสิบเหรียญคือความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ความ สุขที่อาจจะได้นะครับบางคนอาจจะได้บ้านได้รถได้อสังหาอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันเพราะเราค่อนข้างมีเงินอู้ฟู่เลยนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ แต่ก็ต้องค่อยๆเก็บหอมรอมริบนิดนึงนะครับเด็กถือเหรียญต้องมีคุณค่าในเรื่องการเงินไม่ใช่ว่าได้เยอะก็จ่ายเยอะเนาะเราก็พยายามจัดสรรเรื่องการเงินเนาะเพราะราชินีถือเหรียญเนี่ยต้องพยายามจัดสรรหรือทำ money management หรือการทำรายรับรายจ่ายหรือการควบคุมรายจ่ายรายรับให้ดีมันก็ยังจะทำให้เราอะมั่นคงและเข้มแข็งแบบนี้ไปตลอดแต่ถ้าเกิดตัวคุณเองนะครับไม่ได้เห็นคุณค่าเรื่องการเงินมันก็ได้มามันก็ออกไปอะเหมือนกระเป๋ารั่วนะครับเก็บไว้เก็บไม่อยู่นะครับเงินก็รั่วเงินก็ไปแบบนั้นเป็นต้นดังนั้นอยากจะบอกว่าค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเป็นค่อยๆไปแถมยังมีโอกาสมีโชคมีลาภที่ดีอยู่นะครับ Wheel of Fortune ก็โอเคการเงินนะครับโชคลาภผลประโยชน์รายได้นะครับถือว่าโอเคเลยนะใครทำการค้าขายการลงทุนก็ยังมีโอกาสที่จะมีกำไรมากขึ้นมีในเรื่องของเงินนะครับเงินเก็บเงินออมเงินอะไรแบบนี้เติบโตและพัฒนามากขึ้นนะครับเยอะมากขึ้นเรื่อยๆทำให้การเงินนั้นมีสภาพคล่องที่เต็มไปด้วยความ การเงินที่โอเคมากๆเลยนะครับแต่อย่าให้คนอื่นยืมเงินเนาะเพราะมีไพ่ใบนี้นะคือไพ่ Seven of Swords นะครับอาจจะทำให้แบบถูกหลอกถูกโกงได้หรือใครมา ขอให้ร่วมหุ้นลงทุนก็พยายามนะครับอย่าไปร่วมหุ้นลงทุนนะในช่วงนี้เพราะว่าเราอาจจะมีสแกมเมอร์หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มาหวังผลประโยชน์จากเราเท่านั้นสุดท้ายเขาได้ผลประโยชน์เขาก็ไปทำให้เราอาจจะเหมือนขาดทุนหรืออาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือบางคนอาจจะต้องไปชดใช้ในเรื่องของหนี้สินนะครับกับในเรื่องของอะไรแบบนี้เป็นต้นดังนั้นบอกเลยว่าการที่เราได้โชคได้ลาภมาเราควรที่จะต้องเก็บเงินของเราเอาไว้เซฟมากที่สุดเพื่อเราจะได้มีความมั่นคงในอนาคตข้างหน้าแต่ถ้าเราอะนะครับประมาทกับการใช้เงินหรือพยายามไปลงทุนมากเกินไปหรือพยายามที่จะเหมือนเอาเงินเนี่ยมาใช้มากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดการขาดสภาพคล่องหรือถูกหลอกถูกโกงหรือมีการเงินที่ร่อยหรอลงไปได้อันนี้ก็ต้องควรระมัดระวังด้วยเช่นกันนะครับ แต่การเงินถือว่าโอเคมากๆเลยถือว่ายินดีกับชาวกรกฎลัคนากรกฎด้วยนะครับ ก็การงานเด่นการเงินดีนะครับก็โอเคสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ